ผมจะเอารถไฮบริดไปพิชิตเขากระโจมเป็นคันแรกครับ แรงมากอ่ะ โอ้โห แรงแบบสะใจเลยอะ อ้าว สวัสดีครับคุณบีจาก
สวัสดีครับพี่ภูริสวัสดีครับ
Land Rover แหมวันนี้เรามีของดีมาฝากแฟนๆชาว Land Rover มันคืออะไรครับ
ใช่ มันคือเซอร์ไพรส์อันใหม่เลย
เซอร์ไพรส์อันใหม่เหรอฮะ
ฮะใช่ครับ
อ่าฮะอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่ทางนี้ครับ
หน้าตามันเหมือนเดิมนะ
หน้าตามันเหมือนเดิมแต่ไส้ในและหัวใจมันเปลี่ยนไป
มันคืออะไรครับรุ่นนี้
เพราะว่ารุ่นนี้คือ
ครับ
Defender Plug-in Hybrid P400e ครับ เป็นครั้งแรกที่ระบบไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถคอนเซปต์รุยๆ อย่างเจ้า Defender ของเรา ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็คือตัว 2,000 เบนซิน มีแรงม้าออกมา 300 แรงม้า
ครับ
ทีนี้ตัวไฮบริดเนี่ยก็จะทำงานด้วยแบตเตอรี่
ครับ
นะครับขนาด 19.2 กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ นะฮะแล้วก็สามารถสร้างแรงพลังงานเป็นแรงม้าออกมาได้อีก
พลังงาน
100 แรงม้า
ผ่านทางมอเตอร์ไฟฟ้า
ผ่านทางมอเตอร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นรวมกัน 300 บวก 100 เท่ากับ 400 แรง ข้อดีของระบบ Plug-in Hybrid เนี่ย การขับขี่ในเมืองเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนสวิตช์โหมดการขับขี่เป็นไฟฟ้าอย่างเดียวเลยก็ได้
คือมันจะกลายเป็นรถไฟฟ้า 100%
ใช่ครับ โดยที่ว่ามี driving range อยู่ 43 กิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาในการชาร์จนานไหมครับ
ระบบชาร์จเนี่ย เราจะมีเป็น 2 ช่องนะครับชาร์จผ่าน
ครับ
wall box เนี่ย ใช้เวลา 2 ชั่วโมงจาก 0 จะถึง 80% นะครับ
ผมมาเสียบกับปลั๊กบ้านเนี่ย
ก็ 7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงได้ 80%
ก็คือเหมือนเรานอนหลับสำหรับตัว Defender เองเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการลุยเข้ามาเกี่ยวข้อง
แน่นอนครับ
อันนี้คือไม่ข้อนี้ไม่ตกบกพร่องแน่นอน
ไม่บกพร่องแน่นอนคือ performance ทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
แรงบิดมันได้ถึง 630 นิวตัน
โหมากกว่าตัวดีเซลไหมครับ
เมตร มากกว่า แล้วก็อัตรา 0 ถึง 100 เนี่ยอยู่ที่ 5.6 วินาที
เร็วกว่าตัวธรรมดา
เร็วกว่าตัวธรรมดา
โอ้โหแสดงว่า performance ดีกว่าเร็วกว่าแรงกว่าและประหยัดน้ำมันกว่า
ใช่ครับ
เรื่องราคาล่ะครับถูกกว่าไหมฮะ
ราคาเนี่ยผมอยากให้คุณภูริลองออฟโรดจริงๆก่อน แล้วผมค่อยบอกตอนสุดท้ายว่าราคามันเป็นยังไง
เดี๋ยวไปเดาราคากันตอนจบนะครับ แล้วคันนี้คือเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะหน้าตามันไม่เหมือนกันนะ
คือคันนี้เนี่ย ตั้งใจพามาให้คุณภูริดูครับว่า Defender เวลาเราแต่งเนี่ยเราใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยเราทำอะไรกับมันได้บ้าง จุดแรกตัวนี้ก็เป็นตัวกันชนเป็น A-frame นะครับก็กันกระแทก
ครับ อันนี้คือการกระแทกเวลาไปเจอหินเจออะไรก็จะโดนตัวนี้ก่อนที่จะโดนตัวถัง
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ อันนี้จำเป็นมาก
ครับ
บันไดข้างต้องมีเวลาขึ้นรถเราก็จะได้ยืนพอรถเรา
บันไดข้างต้องมี ครับ
Defender เราเป็นรถที่สูง
อันนี้ก็คือเป็นออปชันที่มันเสริมเข้ามา
ใช่ครับผม คอนเซปต์ของ Defender เนี่ยเราอยากให้รถทุกคันมีความเป็นตัวของตัวเอง อยากให้ลูกค้าทุกท่านสร้างความเป็นตัวของตัวเองผ่านรถ Defender ของเรา
ครับ
นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรา
ครับมันจะมีเว็บไซต์อยู่ชื่อว่าเว็บไซต์อะไรนะฮะ
landrover.co.th ครับ
วันนี้ฮะนอกเหนือจากการที่เราจะได้รีวิวตัว Plug-in Hybrid ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะครับเราจะให้ดู DefenderGlamping Experience 2 ฮะก็คือแคมป์แห่งนี้เองนะครับซึ่งคุณบีตั้งใจทำขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับท่าน
คือเราอยากให้ลูกค้าทุกคนที่มี Land Rover อยู่แล้วก็ดี หรือยังไม่เคยมี Land Rover ครอบครอง
ครับ
มาได้ใช้ไลฟ์สไตล์ที่เราเรียกว่า above and beyond ในไลฟ์สไตล์ของ Land Rover ของเรานะครับ
ครับ
ลูกค้าที่มาพักอยู่ที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับรถแต่ไม่ใช่ขับในทางดำปกติแต่เราไปลุยทางฝุ่น
ครับ
เราไปลุยทางออฟโรด
ก็คือได้ใช้รถ Defender ในเส้นทางของเขาจริงๆแล้วก็ได้มามีประสบการณ์การนอนแคมป์แบบ
ใช่ครับ
High End
ใช่ครับ
เป็นประสบการณ์ที่ above and beyond จริงๆเดี๋ยวพาเดินดูทัวร์ก่อนนะครับให้ได้บรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวไปลุยกันไป
ใช่ครับ
แล้วคันนี้คือครับ
27 ฟุตครับ
27 ฟุตคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
2,700 กิโลกรัมครับ
2,700 กิโลกรัมนะครับเกือบ 3 ตันนะครับ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ของคุณบีเนี้ยมันจะลากไอ้รถคันนี้ไปเที่ยวไหวไหมครับ
ผมคิดว่าไม่มีปัญหา พ่วงรถเสร็จปุ๊บเนี่ยรถมันยกขึ้นมา เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีระบบ คอมพิวเตอร์ control เรื่องของตัวลากอยู่แล้วพอเขา sense ว่ามันมีน้ำหนักอยู่ข้างหลังปุ๊บ
มากดข้างหลัง
ช่วงล่างข้างหลัง
โช้ค suspension หลัง
suspension ข้างหลังที่เป็นถุงลมเขาจะคำนวณให้แล้วเขาจะดันขึ้นมา
ดันขึ้นมาเลยโอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ไม่ใช่ท้ายหย่อน
ใช่ครับ
จะดันมาสู้เลย
ใช่ครับ ถึงบอกรถพวกนี้ออกแบบมาเพื่อการลากโดยเฉพาะอยู่แล้ว
อ่าฮะ ไฟเลี้ยวเนี่ยมันมีสัญญาณขึ้นด้วยสัญญาณว่าไฟเลี้ยวตรงรถลาก เอาละตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถ Plug-in Hybrid คันนี้แล้วผมว่ามันก็เหมือน Defender ปกติเลยนะคุณบีภายในอะ
ใช่ครับ ภายในเหมือนกัน
100%
100% หน้ารถนี้น่าจะต้องใช้ปุ่มนี้ เรากดไปที่กล้อง
ครับ
ในกล้องเนี่ยปกติเราจะเห็นว่ามันจะมีแค่ on road แล้วก็ off road แต่ว่าที่มีอีกอันนึงวันนี้มาเพิ่มมาก็คือ towing
ก็คือดูว่ายังอยู่ดีนะล็อกดีนะโซ่เซอร์ดีนะ
อ่า ใช่
มันออกแบบมาให้เราได้เห็นจริงๆเลยเนี่ยคุณบีดูสิอะ
ครับผม
ข้างหน้ารถผมจะเลี้ยวไปอย่างนี้แล้วข้างหลังผมจะมายังไงเนี่ยเห็นไหมคือมันก็จะช่วยให้เราลากรถได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้คือลากในเส้นทางที่เป็นถนนลูกรังเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปลากในถนนดำดูว่ามันจะเป็นยังไง
ครับผม แต่เนี้ยความเร็วพอเกิน 30 กิโลเมตร เจ้าตัวนี้มันก็จะระบบมันก็จะตัดละเหมือนมันก็เตือนเราว่าให้
กล้อง โฟกัสกับข้างหน้าแล้วไม่ต้องมาดูตัวลากข้างหลังละ
โฟกัสกับถนนใช่ครับ ใช่ครับ อีกปุ่มหนึ่งที่เป็นของตัว Plug-in Hybrid เนี่ย
ครับ
มันก็คือมันจะบอกอยู่ตลอดเวลา ว่า
ใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่
ใช่ตอนนี้รถเนี่ยทำงานด้วยระบบอะไร
โอ้โหเหมือนอยู่แบบว่าริมทะเลสาบตรงนี้คือจุดที่ เย็นๆเนี่ยบรรยากาศจะสวยมากครับเป็นอ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายนะครับเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินคล้อยต่ำมา ภารกิจของเราในวันนี้ครับผมจะเอารถไฮบริดไปพิชิตเขากระโจมเป็นคันแรกครับจะทำได้ไหมครับคุณบี
มั่นใจว่าได้แล้วครับ
มั่นใจว่าได้แน่นอนใช่ไหมฮะ
ก่อนอื่นผมขอมอบนี้ให้พี่ภูริก่อนครับ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่า activity key
Activity Key
ซึ่งหน้าที่มันก็คือมันเป็นกุญแจรถยนต์นั่นเอง
อ่าฮะ
เราสามารถ
หมายถึงว่า
unlock รถ start รถจากเจ้าตัวนี้ได้เลย
ขับนะครับด้วยระบบไฟฟ้า 100% ก็คือ EV เงียบมากเลยได้ยินเสียงนกร้อง แรงมากอ่ะโอ้โห แรงกว่าดีเซลอ่ะแรงกว่าดีเซลเยอะ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเรียกเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยนะฮะ เวลาที่ต้องการพละกำลังเนี่ย หายห่วงครับ คือหลายๆคนมักจะกังวลว่าพอเป็นรถที่มันมีแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลุยน้ำได้จริงไหมกลัวระบบมันจะรวนมันจะพังหรือเปล่า ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดกลับใจครับ เราไม่กลับใจแล้วตอนนี้เราก็ ยกสูงอย่างเดียวละจ้า เปลี่ยนความสูงหน่อยเป็น off-road height ครับเนี่ยรถเราเริ่มยกขึ้นมาแล้ว เอารถไฮบริดขึ้นเขากระโจมสำเร็จครับผมถือว่ามันได้พิสูจทั้งว่าสมรรถนะของการเอารถไฮบริดขึ้นมาพิชิตเขากระโจมเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมีแบรนด์อื่นที่ทำได้ถึงเวลาที่ทุกคนอยากรู้แล้วครับคุณบี Plug-in Hybrid Defender P400e เนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับ
สำหรับ Defender Plug-in Hybrid เนี่ย
ครับ
มา ครบแบบ full option อย่างที่เราเห็นอย่างที่วันนี้คุณภูริสัมผัส
ครับ
ในราคาใหม่ที่เป็นราคาดึงดูดกว่าเดิมครับ 6,999,000 บาท และแถมฟรี Land Rover Care ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ปีบำรุงรักษา 5 ปี Warranty แล้วก็ 5 ปีช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับผู้ที่จอง Defender Plug-in Hybrid เราจะแถมให้ฟรี 3 วัน 2 คืนกับ Defender Glamping Experience 2 ของเราครับ
ก็คือมาได้ 4 คนนะ คุณจองเฉยๆนะฮะ แล้วคุณรอที่จะส่งมอบรถเนี่ย คุณสามารถมาพักได้ละ
ใช่ แล้วก็มาสัมผัสไลฟ์สไตล์อย่างที่วันนี้เราแสดงกันให้ดู
ถ้าเผื่อใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ที่
www.landrover.co.th ครับ
วันนี้ขอบคุณ Land Rover แห่งประเทศไทยมากครับ
ขอบคุณคุณภูริมากที่พามาสุดขอบประเทศไทยครับ
ครับผมพามาลำบากอีกแล้ว